ยังไม่เสร็จหรอก บ่าวไทโส้สวัสดีครับ อ่ะ
ก็พอดีว่าสาเหตุที่โบกรถพี่บ่าวเนี่ยเนื่องด้วยมีข่าวดี
มีอะไร เออ โอ้ดีเหรอ
ไปเรียกน้องเอิร์ธมาด้วย
เอ
เออเลย
อนะครับข่าวดีดีเลยเนาะคนนี้เนาะ
นี่แล้วไปตรงสว่างก็ได้เจ้าก็ได้
นะครับผม นะครับผมก็สวัสดีบ่าวไทโส้นะครับผม
เอาตรงไหนดีตรงนี้สว่างไหม
วันนี้วันลอยกระทงนะครับผมคง
ตรงนี้ก็ได้นี่พี่บ่าวสว่างดีตรงนี้นี่
เอาเลยเอาเลย
ตรงนี้นะ
ผมไม่กล้าไปเดี๋ยวเสียตัว ช่วงอัน
โอ้ยไม่มีหรอกใครก็จะเสียตัว
อ๋อวันนี้วันลอยกระทงเสียตัวเขาประกาศแล้ว
เหรอ
มานี้
นะครับผมก็แวะมาบ้านในเป็นนึงนะครับ FC นะ
พอดีว่าพี่บ่าวขับรถผ่านพอดีก็เลยโบกรถนะ
ครับผมเอิร์ธโอ้โหเอิร์ธมาด้วยเว้ย
โบกรถนะ
แต่มีเขาดีจัดหนักจัดเต็มแล้วนี่
มี
ไปนะครับผมขอแต่งตัวแบบชาวนานะชาวนา
สวัสดี
เดี๋ยว
FC ทุกท่าน
นะครับผม
นะฮะ
อ่ะ
พอดีว่า โบกรถพี่บ่าวเนี่ยเอ้ยเข้าเฟรมกันหน่อยไม่เห็นกันเลย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวด
ไม่เห็นอะไรของเจ้าทำแบบนั้นเนาะ
อ่ะ
โอเค
ทุกคนเลย
ครับผมสวัสดีครับอีกช่องครับผมเจ้าครับเป็นทางการนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เห็นกันแล้วทีนี้
อ่ะมา
สืบเนื่องมาจาก วันนี้เนาะ
เห็นหรือเปล่า
ครับผม
นะครับสืบเนื่องมาจากวันนี้ทั้งวัน นะครับวันนี้ช่วงกลางวันเนี่ย เราไปขัด
ครับ
ห้องน้ำเนาะ
ครับผม
ขัดตะไคร่น้ำแท่งน้ำหรือว่าห้องน้ำของวัด
ครับ
นะ ทางผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ท่านที่ให้ ไปทาสีห้องน้ำนี่แหละ
โอ
ท่านนี้แห้ละ นะครับ ท่านก็เลยอยากจะมอบค่าเหนื่อยให้
โอ้เหนื่อยมากเลย
โอ้
โอ้หมดแรง
เหนื่อยมากเลยเหรอ
พี่บ่าวเหนื่อย
หมดแรงเลย
ท่านก็เลยเห็นว่าขยันขันแข็งดีท่านก็เลยอยากจะมอบค่าเหนื่อยให้นิดๆหน่อยๆ
โอ้ ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นะ ซึ่งโอ้ไม่นิดนะเยอะเลย
โอ้สำหรับเราก็คือว่า YouTube ทำ จนลิ้นห้อยเลย
อ่ะ คนแรกก็จะเป็น
อ๋อ
ผมแล้วก็คนบ้าเห็ดนะท่านมอบให้คนละ500
อ๋อ
บาท
ครับ
แล้วก็ท่านยังมอบ
โอ้ขอบคุณมากครับผมครับ
ในส่วนของค่าอาหารให้อีกแต่ว่า
โอ้
เมื่อช่วงกลางวันเราไปซื้อเกาเหลากินแล้วก็พี่บ่าวก็จะกลับมากินปลาเผาที่เขาสูบปลาเนาะ
เออ เออครับผม
ก็เลยไม่ได้ไปกินข้าว
โอ้นะครับ
ท่านก็เลยอันให้ข้าวมาแล้วก็เลยอ่ะแบ่งเป็นเงินไปเลยแล้วกันเพราะไม่ได้กินเนาะ
โอ้ โอ้โหนะครับผมครับ
จะต้องพูดด้วยว่าให้ค่ากับข้าวกี่บาท
ให้ข้าว500 บาท
โอ้ขอบคุณมากครับ
เออแล้วก็หารกันสี่คนต้องพูดแบบนั้น
ครับผม ครับ
500 บาทเนี่ยหารข้าวกัน
อ๋อครับผม
ท่านก็บอกว่าถ้ามันเหลือกับข้าวเอาไปเติมน้ำมันรถแต่ว่ารถผมไม่ได้วิ่งไกลไม่ต้องเติม
ครับ นะครับ
ไม่ต้องเติม
ครับผม
เอาเป็นค่าอาหารแบ่งให้เท่าๆกันไปเลย
อืม
ก็ผมกับคนบ้าเห็ดก็ได้ทั้งหมด คนละ500นะค่าเหนื่อยในการไปขัด
โอ้
แล้วก็ค่าอาหารอีก125
นะครับ
บาทรวมเป็น
อืม
1,250 บาท
ครับผม
สองคน
คุณจ้า
อืม
สองคนอันนี้น่ะ
โอ้เดย์ไหวสวยวันนี้เว้ย
ส่วนของน้องเอิร์ธก็ได้
คุณมากมากค่ะ
ในส่วนของ
โอ
ค่าเหนื่อย 500
้ โอ้มาเออฝากเก็บลูกเก็บไปจะเก็บเงินตังเด็กเล็กอย่า
ใจ ใจเย็นครับใจเย็นครับ
มันจะหมด
แล้วก็มีค่าอาหารกลางวัน
โอ้ โล อยู่กับลุงนี่เชื่อลุงนี่
ซึ่ง ค่าอาหารกลางวันก็125 บาท
โอ้ครับผมโอ้ขอบคุณที่เมตตา
ก็ พี่บ่าวก็เหมือนกัน
ครับผมโอ้นะครับ
500
โอ้ครับผมขอบคุณมากครับ
แล้วก็ค่าอาหารคนละ125 บาท
โอ้นะครับโอ้นะครับ
พี่บ่าวเป็นเหรียญแล้วกัน
โอ้ หายเหนื่อยเลย เดี๋ยววิ่งยัง
พี่บ่าวหายเหนื่อยเลย
จะ มีแทงน้ำให้ขุดหรือเปล่าเนาะ
เหรียญบาท เอาโชว์หน่อย
ครับครับ
ถือหน่อยสักใบหน่อย
โอ้นะครับ
ถือหมดนี่แหละ
อาเจ้าถือหนึ่งใบจะได้มีภาพหน้าปกสวยๆหน่อย
ครับผม ครับ นี่ครับก็ขอบ่คุณนะครับ
นี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะ
ค่ะ
โอ้มาแทงน้ำนี่เหนื่อยหายเหนื่อยเลยครับครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเนาะนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ท่านก็มอบให้ตั้งแต่ช่วงกลางวันแล้วล่ะแต่เนื่องด้วยเราเร่งอยู่เร่งปุ๊บไม่มีเวลา
ครับ ครับ
ทำข่าวดีตรงนี้เลยกลับมาพี่บอกแบตหมดอีก
ครับผม
ก็เลยอ่ะเดี๋ยวรอพี่บอกชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตเสร็จลงทุ่งนาเอารอยขึ้นจากทุ่งนาก่อนนะก็เลย
ครับ นะครับ
เป็นตอนค่ำเฉย นะอ่ะก็
นะก็ ขอบคุณครับเนาะ
ใช่ครับผม
ครับ
ขออวยพรเนาะ
ครับผม
ให้ทางผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้นะไม่รู้ว่าท่านจะออกนามหรือเปล่าแต่ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ
ครับ คุณแมว
นะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ
ครับผม ครับ
ที่หวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนาเนาะ
ครับ
นะครับขอให้ท่านนะได้บุญครั้งนี้บุญใหญ่นะ
ครับผม
ครับทำในส่วนที่คนอื่นเขาแบบ
ครับผม
มันยากอยู่เนาะ
คืองานนั้นยังไม่จบเนาะเราต้อง
ครับ ครับทาสีอีก
เดี๋ยวไปขัดอีกรอบนึงฮะอีกเก็บรายละเอียดครั้งหนึ่งนะครับผม
ครับผม ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับผมสาธุ
สาธุครับครับผม นะครับผม
หายเหนื่อยเลย
ก่อน
แล้ว
เราก็จะไปลอยกระทงกัน
รอเสียตัวเจ๊
โอ
ไป
้
ผมไม่กล้าไปผมกลัวเสียตัว
เสียตัวทุกคืน
จริงเหรอ
เสียแน่ผมไปอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะ
พี่บ่าวกลัวเสียตัว
ไปซื้อลูกชิ้นกินอยู่งานลอยกระทง
โอ้เหรอ ไป
จะไปซื้อลูกชิ้น
ลอยวัดแล้วเหรอวัดเราเหรอไง
ไปกุสุมานไปกุ
ไม่ใช่ที่กุสุมาน
อ๋อเหรอ
สุมาน
ไงเขามีงานเขาจัดงาน
อ๋อนะครับผมก็ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับวันนี้นะครับผมผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงสาวๆหน่อยสินะ
ท่าน
ก็
พี่บ่าวเตือนสาวๆที่โสด
ใช่
เป็นไงพี่บ่าวหายเหนื่อยหรือยัง
เดี๋ยว จะไป
อยากไปขัดอีกบ่
อย่าไปไหนไปลอยกระทง
อย่าขัดแทง
อย่าไปขัด
อย่าทำแท้งเลย
โอ้
แกก็ให้เราตลอดเนาะก็เมตตาเราตลอดเนาะหลายๆอย่างนะครับผมจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงนะ
พี่บ่าวบอกว่าอย่าไป นะคะ
วันนี้แกเห็นว่าพวกเราเนี่ยเอาจริงแบบขยันกันแข็งมากท่านก็เลย
ครับ ไม่ ในใจก็อยากจะไปดูปลาด้วยคิดถึงปลาด้วยความหมาย แต่ก็ได้บุญแหละ
แต่ว่าวันนี้ก็งานของเราก็เสร็จนะ
พี่บ่าวคิดถึงปลา
ใช่
เราขัดจนเสร็จซึ่งตอนแรกผมกะว่าขัดเสร็จแค่แท่งเดียวก็โอเคแล้วเอาวันละแท่งนะ
ครับ ครับ
ที่ไหนได้พี่บ่าวพาลุยจนเสร็จไม่เสร็จไม่ยอมกินข้าวด้วย
มันก็ไม่ยากนะถ้าทำมัน ถ้ารู้จักสูตรก็ไม่ยากหรอกเดี๋ยวรอตอนที่เราทาสีขัดอีกทีนึง
ก็เลย
เดี๋ยว
เอาวันนี้ เสร็จเลยนะเรื่องของขัดเดี๋ยวต่อไปก็อาจจะเป็นการทาสีเนาะ
ครับผม ครับผม
อาจจะเป็นวันพระหน้า
ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
นะวันพระหน้าเราค่อยไปทาสีแล้วกัน
ตานะ
ครับผม
เนาะ
ก็จะไปซื้อลูกชิ้นที่งานลอยกระทง
วันว่างๆเนาะ นะ แล้วก็
ก็
กินกัน
พรุ่งนี้ก็ยังหยุดเนาะหยุดเนาะ
เดี๋ยวปรึกษากันเลยเรื่องพรุ่งนี้เลยพี่บ่าว
นั่นแหละ
พอดีว่าเมื่อกี้ผมได้โทรไปหา
อืม
กัปตันแล้ว
อืม แล้วก็ต้องว่าไง
ผมโทรหากัปตันแล้วกัปตัน
เออ
พรุ่งนี้กัปตันจะเดินทางมา
อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้กัปตันจะเดินทางมาผมก็เลยปรึกษากับกัปตันว่าถ้าเกิดเทพื้นเนี่ยเทปูนเนี่ยไหวไหม
อืม อืม
มันอาจจะไม่ไหว
<coughs>
มันอาจจะไม่ไหวเพราะทีมงานเรามันขาดเนาะ
เออ เออ
นะก็เลย คุยกันอยู่ว่าถ้าเกิดเราไม่ไหวเนี่ยเราทำอย่างอื่นรอ
เออ
ไหมเอาเปไป
เออ
เชื่อมเปรอไหม
เออนั่นแหละเอาไปไปแล้วไป
เพราะว่ามันเบางานมันไม่หนัก
ครับผม
เท่างานปูน
อืม
ก็เลยคิดว่าอ่ะเชื่อมเปกับถ้ามันเวลามันเหลือก็อาจจะไปซื้อไม้ฝายิงข้างหน้ารอ
อืม อืม
เนาะ
อืมแต่วันนี้ผมก็ลา1 วันนะลาก่อน
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้พี่บ่าวก็ไถนาหนึ่งวันเนาะ
เออเอาเก็บงานให้จบก่อน
งั้นเราไปลุยงานเบารอ
เออโอเค
เดี๋ยวงานหนักรอพี่
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยว มันไม่หนักหรอกหลายคนนะ
งานปูนโอ้
ครับผม
หนักอยู่เลย
เออมันก็
สองคนสามคนจะไหวเหรอ
มันง่ายอยู่
นั่นแหละรอพี่บ่าวกันดีกว่าเพราะว่างานปูนมัน
อืม เออ เดี๋ยวผมก็ลาทนายเสร็จก่อนนะครับผม
ต้องหลายคนหน่อยช่วยกัน
เออ เอาไปนายไปใช้กันเนาะเอาไป ของไอ้นายซื้อไปยืมไปใช้ก่อนนะครับ เพราะว่าเอาตัวเหล็กที่คุณที่เฮียปิงส่งให้คงไม่ไหวมันหนักนะครับผม
สรุปก็คือเดี๋ยวเอาแปรยืมเปจากที่บ้านผมไปใช้ก่อน
อ่า ครับผม
นะส่วนจะเอาอันไหนมาคืนผมเดี๋ยวก็ค่อยแจ้งเป็นคลิปถัดไป
อ่า อ่า ครับผม
นะอีกทีเนาะ
โอเคนะครับ
นะค่อยแจ้งเป็นเดี๋ยวรอพร้อมกันแล้วค่อยแจ้ง
อืม
แล้วกัน
นะครับผม
นะครับว่าทำไมถึงเอาของผมไปแล้วไม่ตัวนี้ยังไม่ได้คืนหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอ อ ครับ อืมนะครับผม
ยังไงก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาก
ครับผมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
นะ
เออ
แล้วก็
เอิร์ธให้เหนื่อยยัง
ครับ
ให้เหนื่อยยัง
ยังเหนื่อยอยู่เลย
เงินนะอย่าเก็บอย่าทะลุได้ฝากลุงก็ได้เงินนะไม่ต้องไป
ไม่ถ้าผมฝากกับคุณหมดเลยมันก็จะหายหมดเลยสิ
มันอย่าคิดอย่างนั้นสิลุงวางดีนะนี่ <laughs> อุตส่าห์วางดีใส่ได้เลยฮะ
พี่บ่าวจะไปไหนต่อนี่ไปพักผ่อนบ่
อาบน้ำท่าเดี๋ยว
หรือว่าไปลอยกระทงอะไรไหม
โอ้ยังผมไม่ไปหรอก
ไม่ไปเนาะ
เออผมพูดจริงนะผม
ผมรู้อยู่
ไม่ชอบไป ที่พลุกพล่านอ่ะ
ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่
แล้ว
ผมจะไปซื้อลูกชิ้นกิน
ก็ไม่อยากไปกับทีมงานด้วยเพราะอะไรรู้ไหมมัน ยังไงมัน
ไม่อยากไปไหนไกล
นิสัยเราไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ
ไว้ไงไปไหนมันอยากกลับก่อน
เอออยากกลับเดี๋ยวทีมงานเขาเสียอารมณ์ไงเราอ๋อ ตัดสินใจเลยไม่อยู่คนเดียวดีกว่า ถ้าจะเป็นยิ่งค่อยไปไง
นี่คือสาเหตุที่ชวนพี่บ่าวเลยไม่ค่อยไปไหน
เออ สาเหตุเออ ใช่
คือพี่บ่าวไปแล้วพี่บ่าวอยากกลับเร็ว
เออ ใช่แต่ผมงอแงผมชอบงอแงเดี๋ยว
งอแงแล้วอยากกลับอันนี้จริงทุกท่าน
นั่นแหละ
นะเหมือนรอบก่อนเอ๊ะ ชวนไป
หมูกระทะ
อะไรนะพาแม่แม่ ไปไหนวันนั้นนะ
นั่นแหละ คือผมจะกลับมันยังไง
พาแม่แม่ไปสวนบัวแล้วพี่บ่าวชวนพี่บ่าวอยู่ตอนแรก
อ่า เออ
พี่บ่าวคิดไปคิดมาโอ้ผมไปแล้วผมสักพักผมก็อยากกลับเลยมันจะงอแง
นั่นแหละ ผมว่าเดี๋ยวเอา
ก็เลยไม่ได้ไป
ขาดผมยังก็ไปแล้วทีมงานไปก็โอเคนะเราเดี๋ยวทีมงานเสียอารมณ์เปล่าๆนะครับผม
อันนี้ ดีดีดีอบรมดี
โอเคนะครับผม
ครับผมฝากไว้เท่านี้
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ